สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันยามมื้อเช้า สกลนคร อำเภอเมือง หนาวหนาว บ่แม่น 12 องศาบ่มื้อนี้ 12 องศา ยางก็ออกดีขนาด เบิ่งพุ้น อ๋อ คุณตาหยอดน้ำกรดแล้วได้นี่ฮะ ยังบ่หยุดหยดอยู่พุ้น เบิ่ง นั่น ขนาดหยอดน้ำกรดแล้วได้เนี่ย หยอดน้ำกรดแล้ว ต้นมันใหญ่ ต้นมันใหญ่ 2-3 เมตรเต็มต้นแบบนี้ 2-3 เมตรเต็ม ป๊อ ของคุณตาเต็มหมดละ ของคุณตาเต็มหมดแล้ว มีแต่ต้นงามๆ ต้นใหญ่ๆ งามๆ ไปเบิ่งดูคุณตาได้หลายแหละ ทางพี้คุณตากรีดทางพี้ มนิสากรีดทางพู้น ไปขายก่อนปีใหม่นี่นะ พอสิได้กินปีใหม่ ว้าว ของคุณตาได้ครึ่งถังเขียวใหญ่แล้วนี่ ถังนี้เต็มแล้ว ถังนี้เต็มแล้ว เมื่อคืนนี้ลงมากรีดยาง คุณตาก็กรีดพอดี ป๊า ของคุณตา เต็มถ้วย เต็มถ้วย มีแต่อันเต็มถ้วย โอ้ หนาวขนาด โอ้ย ผู้หยอดน้ำกรดแล้ว น้ำก็ยังเหลือบักหลาย ผู้ลงบักหลายหนึ่ง ขยันหยอด หยอดแล้วได้เนี่ย คุณตาหยอดแล้ว แล้วมนิสาหาก็ลงมา สิไปหยอดน้ำกรด โอ้ย หนาวเด้ หนาวแท้ ปากแลปากดำหมด มือก็บ่งาม เท้าก็บ่งาม คุณ หยาดปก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 อยู่ ไปหยอดน้ำกรดของตัวเองก่อนนะคะ กรีดคนละครึ่งกับตา บ่ครึ่งดอก คุณตากรีดหลายกว่า ส่วนทางพี้คุณตากรีดหมดเลย คุณตากรีดลงไปทางใต้พู้น พู้น เดี๋ยวจะไปกรีดของเรา เดี๋ยวจะไปหยอดน้ำกรดของเรา หนาวอยู่บ่พี่น้องจ๋า สกลนครบ้านมนิสาคือหนาวอย่างใหญ่แท้ โอ้ย มือตีนปานน้ำแข็ง มือปานน้ำแข็ง นี่ทางพี้มนิสากรีด เรากรีดจากนี่เป็นลงไปนู่นพู้น กรีดบ่องยืนนี่ลงไปพู้น ใต้บ้านลงไปพู้น คุณตาสิกรีดหลายกว่าคุณตา คุณตากรีดจากมนิสายืนนี่ลงไปพู้น แถวละจักต้นเนี่ย แถวละ 20-30 ต้น พุ้นจักแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแถว วาง 200 ต้นน่ะ คุณตากรีด ดูของเรานี่ น้ำยางเรา ว้าว ยังไม่หยุดหยดเลย ปอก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  สิหยอดน้ำกรดแล้วเด้เนี่ย ยังบ่หยุดหยดอีก มีแต่น้ำยาง ปอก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  มีแต่น้ำยาง ถ้าต้นใดใหญ่ๆ หั่น โอ้ แต่จะอ่อนน้ำยาง มันหนาวออกดีขนาด เบิ่งนี่ ปัง แมลงอะไรมันตกใส่ของข้อยเนี่ย โอ้ย หนาว หนาว มันอากาศบ่ได้เป็นหวัดเลยเนาะ มันหากคือเป็นหวัดนี่ กึกกึกกากกาก มีแต่น้ำยางอ่อนต้อน เป็นตาอยากกรีด เป็นตาอยากกรีดอยู่แบบนี้ ตาสะออนอยู่ ยามมื้อเช้าขี้คร้านลุกเท่าใด ยามมื้อเช้า บัดลุกมาแล้วก็สบาย กรีดยางได้อันแถวหนึ่งแล้วก็ฮ้อนว่าซั่น น้ำยางถ้วยใดถ้วยใดก็เป็นตาสะออนคัก ออกสองสามมีดเต็ม สองสามมีดเต็ม มอง โอ้ ป้า คอนถ้วย คอนถ้วย เราจะหยอดน้ำกรดแล้ว อันนี้ได้เปลี่ยนอันใหม่ได้บ่ โอ้ ตัวนี้ ครึ่งถ้วยน้อย ถ้าบ่เปลี่ยนถ้วยนี่ อันนั้น ล้น ถ้าบ่เปลี่ยนถ้วยนี่ หยอดน้ำกรดซะก่อน ไปดูของมนิสาดิ ได้เยอะขนาดไหน มื้อนี้ก็เก็บได้หลายแล้วได้นี่ มื้อนี้ นี่ได้สองถังแล้วนะคะ ได้สองถังแล้วนะคะ วางคุก่อน วางคุก่อน กรีดก็บ่ได้กรีดซื่อๆ ได้เก็บขี้มันไว้ขายนะ เก็บขี้ยางไว้ขายด้วย โอ้ย ยาง จกออกจากถุงเสื้อ เอาไว้ไปมัดผัก เอาไว้ไปมัดผัก นี่ขี้ยาง เอาไว้ไปอ่อยไฟลุกดีดี นี่สิมาเอาถุงมาเก็บใส่ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า เก็บบรรยากาศลุกกรีดยางเมื่อเช้านี้ตี 3 ครึ่ง เจอกันคลิปหน้า ได้สองถังและอีกถังหนึ่งก็สิได้ไปขายอีกละ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ